สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มครับวันเสาร์ที่ สี่ มิถุนายน แปดนาฬิกาสิบหกนาทีนะครับ เดี๋ยวเราอัปเดตภาพรวมของ Xau นะครับรายสัปดาห์นะครับ เดี๋ยวเราถอยไปดูภาพเมื่อวานนิดนึงนะครับ ภาพท้ายๆเลยก่อนตลาดปิดนะครับ ที่มีคำถามกันอยู่นะครับ อันนี้ของคุณน็อตเบลลี่นะครับ บอกว่าลงมาใกล้มากแล้วนะครับ นะครับ แต่ว่าใกล้แนวเด้งแล้วเนี่ยคือของของคุณน็อตเบลลี่เนี่ย แกติด sell อยู่ นะครับหนึ่งแปดสี่เก้าเนาะ อ่าถ้าสี่เก้าเนี่ยมันมันใกล้แนวเด้งนะ นะครับ ก็ ถ้ามันลงให้ก็ควรปิดนะครับ เพราะมันจะเด้งแล้ว นะมันจะเด้งแถวใกล้ๆเนี่ยสี่แปดสี่เก้าเนี่ยนะครับ แต่ถ้าถ้าคนที่ sell มาจากข้างบนเนี่ยมันก็จะพอถือทนได้ใช่ไหมแต่ว่าถ้าอย่างเงี้ย เราควรปิดนะครับ ทีนี้ของคุณมารุวารุ buy ได้ไหมห้าสิบสี่เก้า จริงๆ ถ้าเทรดสั้นๆเนี่ยพอได้นะ อ่าสี่สิบเก้าห้าสิบเนี่ยก็ได้แค่เด้งนะ นะครับของคุณจิวนะครับของคุณจิวบอกว่าติดหกสาม หกสามหกศูนย์ห้าแปดนะครับ จริงๆใน step ของ หกสามหกศูนย์เนี่ยเมื่อคืนมันเด้งไปหกสิบห้าแต่น่าจะเข้าใจว่าน่าจะรับตอนที่เขาย่อมาใหม่ นะครับ จริงๆนะครับแนวที่จะมีโอกาสได้กลับไป ในสัปดาห์หน้าอาจจะมีสักห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ดนะฮะแต่ว่าหกสามต้องดูอีกทีนะ นะครับถ้าถ้าจำเป็นต้องติดจริงเดี๋ยวอาจจะต้องวางแผนเหตุกันไว้ในสัปดาห์หน้านะครับ คร่าวๆประมาณนี้ก่อนนะ นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายคลิปวันนี้ยาวนิดนึงนะครับ เดี๋ยวอธิบายภาพรวมใหญ่ๆว่า มันมันน่าจะไปทางไหนนะครับ ในสัปดาห์หน้านะครับ น่าจะพักก่อนไหมหรือว่า จะขึ้นต่อได้เลยนะครับ หรือว่าจะลงต่อนะนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภาพย่อยๆกัน นะครับคำถามพวกนี้ถือว่าเดี๋ยวเรา สมาชิกคนไหนนะครับ ติดตรงไหนเนี่ยพอผม อธิบายคลิปนี้ไปนะและท่านฟังฟังมันไปแล้วนะครับ ก็ลองดูว่ามันเอฟเฟกกับท่านขนาดไหนนะ เพราะว่าในสัปดาห์หน้าเนี่ย ถ้ามันยังไม่ทำจุดสูงสุดใหม่นะครับ มันก็จะมีโอกาสปรับลงมาอีกนะ ถ้าเราดูราคาล่าสุดของ Xau เนี่ยนะครับ ราคาล่าสุดอยู่ประมาณ หนึ่งแปด ห้าหนึ่ง นะครับ เมื่อคืนเนี่ยขายเป็นแท่งแดงมานะครับ เดี๋ยว detail ตรงเนี้ย มันต้องอธิบายละเอียดนิดนึงนะครับ เพราะว่า มันเป็นชุดเริ่มจะพักแล้วนะครับ ผมคาดว่าสันนิษฐานว่าในชุด ในชุดที่ขึ้นมาก่อนหน้านี้นะครับ ภาพเมื่อวาน มันน่าจะเป็นปลายเทรนแล้วตรงนี้นะครับ หนึ่งแปดเจ็ดห้า มันเป็นปลายเทรน นะครับ เป็น N หนึ่งรอบนะ ก่อนหน้านี้เขาขึ้นจากไหนครับ หนึ่ง ย่อสอง ขึ้นสาม ย่อสี่ ขึ้นห้า นะครับ นับเป็นหนึ่งตรงนี้ นะครับ เนื่องจากว่าไอ้ชุดนี้มันเป็น ชุดที่มันเคลื่อนที่ไม่เป็นเทรนไม่แข็งแรงนะ ขึ้นหนึ่งย่อสองขึ้นสามย่อสี่ขึ้นห้าเนี่ย ตำแหน่งของ low สี่เนี่ยมันมาซ้อนในพื้นที่ ตรงนี้ นะครับ แนวโน้มคือไม่แข็งแรงนะพอถึงปลายเทรนเสร็จ นะครับเขาจะมีโอกาสจะย่อลงมา ทีนี้ลักษณะการย่อลงมา อันนี้ผมพูดใน time frame นะครับ day ผมพูด time frame day นะครับหนึ่งแท่งก็คือหนึ่งวัน มันมีโอกาสที่ในสัปดาห์หน้าอาจจะเด้งไปนิดหนึ่งแล้วก็ลงมาใหม่ นะครับ ลงอาจจะลงเป็น A นะครับ แล้วก็ค่อยเด้งอีกเป็น B แล้วค่อยทิ้ง C มา สังเกตว่าถ้าเราดูเนี่ย มันน่าจะย่อในลึกเหมือนกันนะ นะครับ คือวันนี้วันนี้ตลาดปิดนะครับ ในวันจันทร์เนี่ยราคาเปิดเดี๋ยวอัปเดต ล่าสุดกันอีกทีนะครับ แต่ว่าทุกคน ก็ต้องทำการบ้านด้วยนะ ก็คือว่าเราไปดูว่าในพอร์ต ในมือเราเนี่ยนะครับ เรามีไม้ไหนที่จะเอฟเฟกกับเราบ้างนะครับ ถ้าฟังคลิปจบไปแล้ว นะครับ อันนี้คือภาพรวมใหญ่ๆนะ เดี๋ยวผม จะ พาไปดูกราฟทีละจุดละกันนะครับ เราอันนี้ที่ผมให้ดูเนี่ยนะครับ ใช้กราฟของ Trading View นะครับ เนื่องจากว่าข้อมูลมันค่อนข้างจะครบนะครับ ก็เลย จะใช้ Trading View ในการอธิบายนะครับ ทีนี้ใน ภาพที่น่าจะเกี่ยวข้องกันมากที่สุดในช่วงนี้นี้นะครับ ก็คือ กรอบการเทรดในภาพใหญ่คือ สองพันเจ็ดสิบ แล้วก็โลอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด นะครับ ก่อนหน้านี้สังเกตว่าผมมีเส้นนอนไว้สองเส้นนะ เส้นบนเนี่ย มันเป็นจุดสูงสุดในรอบหลายๆปีนะครับ ทำจุดสูงสุดไว้เมื่อ ปี หกสาม นะครับ ปีนี้ปี หกห้า นะ ย้อนไปสองปีที่แล้วเนี่ย เดือน อ่า เดือนสิงหาวันที่เจ็ดเนี่ยนะครับเขาทำไฮไว้แถว สองพันกับเจ็ดสิบห้า แล้วก็ในปีนี้นะครับ มีนา แปด มีนา หกห้า เนี่ย เขาขึ้นไปนะครับ สองพันเจ็ดสิบ ซึ่ง มันยังไม่ผ่านไฮเดิมเลยครับ มันยังไม่ผ่านไฮของปี หกสาม นะครับ ก็เลยเขียนเป็นตัวเลขให้ดูว่าจริงๆเนี่ยทองคำเขามีจุดสูงสุดก่อนหน้าอยู่ที่นี่ สองพันเจ็ดสิบห้า แต่ในปีนี้นะครับ ต้นเดือนนะครับ ประมาณวันที่ แปด มีนาหกห้า เนี่ยเขาทำไว้ตรงนี้ สองพันเจ็ดสิบ นะ มันต่างกันอยู่ ห้า ยู เอส ดี นะ นะครับ ทีนี้ภาพต่อมาคือ เขาพักลงมาแบบนี้นะครับ ลง หนึ่งแปดเก้าศูนย์ นะ เด้ง หนึ่งแปดแปดเก้า นะ แล้วก็ปรับลงมา หนึ่งเจ็ดแปดเจ็ด นะครับ เอฟเฟกต์ตรงนี้เป็น แรงขาย นะครับแรงซื้อคืน แต่ซื้อคืนเนี่ยมันมันแค่เด้งมันไม่ผ่าน high ใช่ไหมครับ มันก็จะลงมาต่อนะมันก็จะเป็นแรงขายลงมาต่อ sell นะครับลงมา sell ลงมานะครับแล้วก็ซื้อคืนสั้นๆแล้วก็ ขายลงมาต่อ วงจรรอบใหญ่กว่ามันก็เป็นแบบนี้นะครับตอนนี้ ถ้าเราพิจารณาจากโลนี่ ตอนนี้เราเทรดมาทิศทางนี้ นะครับในรูปแบบพวกนี้ ถ้าเรากลับไปดูที่แฟนเพจเรานิดหนึ่งนะ มันก็คือ วงจรประมาณนี้นะครับ วันนี้ผมจะอธิบาย จากภาพตัวนี้นะครับ รูปแบบตามทฤษฎีคลื่นนะครับแล้วก็ ลักษณะการเคลื่อนที่นะครับ ในภาพรอง นะครับดูทีละตัวนะ วันนี้วันนี้เราจะพูดถึง การเคลื่อนที่ในแบบนี้ correction นะครับน่าจะเป็น correction ในกลุ่มที่ เป็น standard ก่อนนะ มีโอกาสที่จะเป็น ในทิศทางตัวนี้ นะครับ correction standard correction zigzag นะครับแต่ก่อนหน้านี้ถ้าเชื่อมโยงมามันจะมีหลายรูปแต่รูปสุดท้ายเนี่ยผมคาดว่ามันจะเป็น standard correction นี่ นะครับในสัปดาห์หน้าซึ่ง ถ้าเราดูรูปถัดมานะครับ ก่อนหน้านี้ที่เขาลงมาจากตรงนี้ ถ้าอันนี้เป็นวัฏจักรรวมนะถ้าตรงนี้นะครับคือ สองพัน กับ เจ็ดสิบ ชุดที่ลงมา หนึ่งแปดเก้าศูนย์ ชุดที่เด้งมา หนึ่งเก้าเก้าแปด แล้วที่ลงมา หนึ่งเจ็ดแปดแปด เนี่ย ผมคาดว่าชุดนี้มันจบแล้ว นะครับชุดที่เราเทรดกันเมื่อ เมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับภาพเป็นการยกไฮยกโลกลับมาชุดนี้ อ่ะ นะครับอ่ะดูรูปถัดมา รูปถัดมาก็คือ ถ้าเราดูตาม ภาพขยายขึ้นมานะครับ ตำแหน่งที่เราพูดถึงเนี่ย ที่มันลงมาเป็น sell มาเป็น A นะครับ แล้วก็ที่ buy ขึ้นเป็น ขึ้น B นะครับแล้วก็ที่ sell ลงมาเป็น C นี่ นะครับมันเป็น C ของส่วนนี้ของคลื่น สี่ อันนี้เป็นคลื่นสาม สองพัน เจ็ดสิบเนี่ยมันคือคลื่นสาม สองพันเจ็ดสิบคือคลื่นสามนะแล้วก็ไอ้ที่ลงมาหนึ่งเจ็ดแปดแปดเนี่ย มันคือคลื่นสี่ตอนนี้มันกำลังขึ้นรอบถัดมานะครับผมคาดว่ารอบถัดมา ที่ขึ้นแล้วมันจบเทรนเล็กๆไปเนี่ย N เนี่ย มันเพิ่งจบไปเมื่อวานนะครับ มันเพิ่งจบไปเมื่อวานนะ หนึ่งแปดเจ็ดสี่เนี่ย น่าจะเป็น high กับเมื่อวาน พอเป็น จบตรงนี้เสร็จเนี่ย มันก็จะย่อลงมา ถ้างั้นนะครับ ถ้ามันเป็นชุดย่อเนี่ย มันจะเป็นอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของ Standard Correction หนึ่งแบบที่ที่จะย่อลงมาทิศทางนี้นะ นะครับ โดยภาพรวมก็ประมาณนี้ นะครับ ทีนี้เรามาดูภาพจากกราฟจริงกันนะครับ ถ้ากราฟจริงเนี่ย เราจะเห็นว่า ตอนนี้เนี่ย พอมันทำ low ไว้ตรงนี้ใช่ไหมครับ หนึ่งเจ็ด แปดแปดเนี่ยโดยประมาณเลยนะครับ ถ้าเราวัดไฟโบนัชชีไว้ชุดแรกนะ High กับ Low ผมใช้ High B นะ แล้วก็ Low C แนวที่ขึ้นมารอบแรกนี่ เขาก็ขึ้นมาเกิน นะครับหนึ่งส่วนสาม นะครับ เวลาเราพิจารณาเราพิจารณาจากเทรนก่อนหน้า ชุดที่เป็นเทรนนะ เทรน ชุดที่เป็นเทรนเนี่ยสังเกตว่าจะลงชันๆ ถ้าขึ้นก็ขึ้นชันๆ แต่ถ้าเป็นเทรนฝั่งลงมันจะลงชันๆอ่าทิศทางลงแบบนี้ เวลาเราวัดเนี่ยฝั่งที่เป็นเทรนก็คือตั้งแต่ B มา C เนี่ย เวลาเรามองว่าเขากลับตัวเนี่ย โซนแรกนะครับ มันจะต้องขึ้นไปหนึ่งส่วนสามก่อนนะครับ แบบนี้หนึ่งส่วนสามก็คือถ้าเทียบตรงนี้เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ หนึ่งเก้าเก้าแปด กับ หนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ดแปดแปด เนี่ยนี่คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เวลาเรากางไฟโบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถ้าเราเราแบ่งเป็นสามส่วนนะครับ ก็คือสามส่วนสาม พอพอมันเป็นสามส่วนสามเนี่ยนะครับ ชุดที่เด้งขึ้นมา เด้งขึ้นมารอบแรกเนี่ยถ้าหนึ่งส่วนสามเนี่ยเข้าข่ายว่าเขาจะกลับตัวแล้ว ทีนี้ลักษณะการกลับตัวเนี่ย ถ้ามันจบ ชุดย่อมาหนึ่งชุดนะอ่าลง A มาเด้งขึ้น B แล้วก็ลง C เนี่ยชุดถัดมาเนี่ยมันจะเป็นวงจรรอบถัดมานะครับ ถ้าโดยปกติมันจะขึ้นเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นับเป็นหนึ่งรอบนะครับ แต่เนื่องจากว่าไอ้ชุดเนี้ย ชุดที่เขา นะครับเด้งกลับมาเนี่ยมันขึ้นไม่ค่อยแข็งแรงนะมันจะขึ้นเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สังเกตว่าตรงนี้มันซ้อนกัน นะครับ มันมีโอกาสที่ชุดนี้จะเป็น pattern wave ที่เรียกว่า terminal นะ terminal นะครับ terminal impulse wave เนี่ยถ้าเราดูกลับไปดูแผนผังเมื่อกี้ที ตัว terminal impulse wave เนี่ยมันจะเป็นลักษณะของ ฝั่งนี้นะ ฝั่ง impulse เนี่ยฝั่ง impulse ที่เป็น ที่มันเป็น terminal ก็คือลักษณะ terminal เวลามันขึ้นเนี่ย มันขึ้นหนึ่งสองสาม ไอ้ขึ้นสี่เนี่ยมันจะลงมาซ้อนตำแหน่งของ ตำแหน่งของ high หนึ่งนะครับ หรือว่าประมาณพื้นที่ของคลื่นสองเนี่ย ในตัว อีบุ๊กเนี่ยนะครับมัน มันจะมีเรื่องพวกนี้อยู่ นะครับ ในกรณีที่มันเป็น terminal นะ ถ้าเราไปดูที่แฟนเพจเทรดทองเนี่ยนะครับ เราจะเห็นว่ามี อีบุ๊กอยู่อันนึงด้านนี้นะครับ พื้นฐาน Elliott Wave ฉบับแปลนะ นะครับ ถ้าเปิดมาจะเป็นหน้านี้นะ นะครับตัว terminal เนี่ยมันจะเป็นประมาณ เดี๋ยวลองเลื่อนมาดูหน้าประมาณ อืม นี่นะครับ ประมาณหน้าสิบเอ็ดนะ มันมีเนื้อหามีอยู่ประมาณแปดสี่หน้านะครับ ประมาณหน้าสิบเอ็ดเนี่ย ถ้าเราดูตัว terminal เนี่ย มันคล้ายๆ ฝั่งที่มันเป็นลักษณะ ที่มันขึ้นห้าขาเหมือนกันเนี่ยนะ มันมีสองแบบนะ แบบหนึ่งก็คือขึ้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สังเกตว่าไอ้ชุดแบบแรกเนี่ย เราเรียกว่า trending trend นะครับ แปลว่าแนวโน้มนะครับ trending trending impulse ก็คือชุดที่มันขึ้นเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ชัดๆนะครับ ยก high ยก low ยก high นะครับ สังเกตว่าไอ้ตำแหน่ง low สี่กับ กับ high หนึ่งเนี่ยมันไม่ซ้อนกัน แบบนี้เขาเรียกว่าเทรนแข็งแรงนะครับ ถ้าขึ้นก็ขึ้นแข็งแรง ถ้าทิศทางลง ถ้าทิศทางทิศทางลงใช่ไหมมันจะลงแข็งแรงแบบนี้ อย่างเงี้ยแบบเราเรียก trending แต่มันมีบางประเภทเหมือนกันนะครับ ที่มันเป็นเรียกว่า terminal อย่างตัวอย่างเมื่อกี้เนี่ยเป็น terminal เวลามันขึ้นมา มันขึ้นมาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มันจะสังเกตว่ามันจะมีบริเวณที่ซ้อนกันก็คือคลื่นสี่เนี่ย ถ้าเราเห็นภาพแบบนี้เนี่ยไอ้คลื่นห้ามันก็จะขึ้นไม่ไกล นะครับ ถ้าเราพูดลึกไปนิดนึงนะครับ ในกลุ่มที่เป็น impulse เนี่ยนะครับรหัสขึ้นเป็นอะไรครับ มันเป็นห้า สาม ผมเขียนไว้ในนี้แล้วกันนะ อันนี้เป็นเทรนห้าแล้วก็ย่อสาม ห้า สามแล้วก็ห้านะ อันนี้พูดถึงรหัสขึ้นนะ เป็นเทรนไม่เป็นเทรนเป็นเทรนไม่เป็นเทรนนะครับ เป็นเทรนแต่ถ้ามันเป็นตัว อ่า terminal นี่ terminal มันจะต่างออกไปนะ มันจะเป็นสามนี่ สาม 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 คือตัว terminal เนี่ยมัน มันจะไม่เป็นเทรน นะครับ มันจะเป็นรหัสสามเนี่ยสาม สาม สามนะ อ่าถ้าใครฟังเรื่องพวกนี้ยังไม่เข้าใจนะ เดี๋ยวค่อยๆศึกษาไป แต่ว่า ผมจะยกตัวอย่างให้ดูว่าตอนนี้มันเป็นแบบนี้แหละ คือในเอฟเฟกของการเคลื่อนที่ที่มันเป็นหนึ่งย่อสองขึ้นสามย่อสี่เนี่ย แล้วสี่มันซ้อนๆเนี่ยห้ามันอาจจะขึ้นไม่ไกลนะครับ ถ้าเราพูดถึงความแข็งแรงของเทรนด์นะครับ อย่างประเภทซ้ายมือเนี่ยมันจะแข็งแรงกว่านะครับ ถ้าเราดูในแผนผังตัว wave pattern นะ นะครับ ในรูปแบบตัวเนี้ย มันจะมีอยู่สองอันนะก็คือตัว trending กับตัว terminal ใช่ไหมครับ มันเป็นประเภท impulse เหมือนกัน แต่ว่า อย่างอย่างอ่า trending เนี่ยมันจะแข็งแรงจะขึ้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ชันๆใช่ไหมถ้าลงก็ลงชันๆ แต่ถ้าอย่าง terminal เนี่ยไอ้ขึ้นมันก็ขึ้นไม่แข็งแรง มันจะซ้อนๆของเทรนอ่ะถามว่าเทรดได้ไหมก็พอเทรดได้ แต่ว่า เราเทรดเป็น เราเทรดเป็นคลื่นๆนะครับ เพราะว่าถ้าลักษณะการขึ้นย่อขึ้น นะครับ มันย่อลึกๆแบบนี้ ถ้าเราไม่ take profit เป็นรอบๆเนี่ย มันจะกลับมาที่เดิมได้นึกออกไหม แต่ถ้าอย่างไอตัว trading มันขึ้นย่อขึ้นย่อขึ้นเนี่ย มันจะไม่กลับมาที่เดิมแล้วนะ มันจะยก high ยก low ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ จนว่ามันจบรอบมันค่อยพักลึกๆ แต่ถ้าอย่างเงี้ย ขึ้นหนึ่งย่อสองขึ้นสามย่อสี่นี่ ถ้าเรา buy ตรงตำแหน่งที่สองไปสามนี่นะครับ สองไปสามเนี่ย แล้วเราไม่ take profit สุดท้ายมันมันย้อนกลับมาที่เดิม เราก็ กลับมาที่เดิมเราแทบไม่มีกำไรเลยนึกออกไหม นะครับ ความแตกต่างเป็นแบบนี้นะครับอ่าตอนนี้ เรามาดูภาพละเอียดละเอียดในสัปดาห์หน้านะครับ ว่าจะไปไหนกัน ให้ดูเทรนด์เหมือนเดิมนะ ทีนี้เราเห็นว่าภาพของตัวที่ผมพูดตรงนี้เมื่อกี้ก็คือ น่าจะเป็น terminal นะฮะ terminal นะครับทำ high ไว้แถวหนึ่งแปด เจ็ดสี่นะครับ พอมันไปทำ high ตรงนี้นะ มันก็จะมีโอกาสที่จะย่อลงมาชุดถัดมา ซึ่งเวลา pattern การย่อนะ มันย่อเป็นคลื่น E นะครับ ทิศทางเหมือนเดิมนะ ทิศทางก็ขายเหมือนเดิมนะ มันจะเห็นว่าแท่งแดงๆลงมาเนี่ย ถ้ามันลงมาขนาดนี้ อันนี้เป็น sell แล้วนะครับ sell A นะครับ ถ้าใครติด buy อยู่ มันจะมีช็อตที่เด้งออกให้ออก นะครับ ถ้ามันเด้งถึงควรปรับพอร์ตมาก่อน นะครับ เพราะว่าถ้ามัน มันเด้งรอบหน้าไม่ผ่านตัว high เดิมเนี่ยมันจะลงมาชุดหนึ่ง ซึ่งมันจะลงลึกกว่าเดิม นะครับ ถามว่าลงได้ขนาดไหน วิธีการนะครับ วิธีการก็คือ ถ้าโดยคร่าวๆนะ ใน time frame day เนี่ย เราจะวัด Fibo รวบขาที่ไว้ นะครับ ในลักษณะถ้าเขาย่อแบบนี้นะครับ ข้อดีก็มีสำหรับคนที่ติด sell อยู่ นะครับ ในสัปดาห์หน้าอาจจะลงมาให้เลยนะครับ อาจจะลงมา ถ้าในกรณีว่าในเปิดวันจันทร์เด้งกลับไป นะครับ เด้งกลับไปไม่มาก เดี๋ยวเขาจะลงมาต่ำกว่า หนึ่งแปดสี่ศูนย์ อีกที นะครับ และถ้าเด้งจาก สี่สิบ ไปนะครับ ไม่ สามารถผ่าน หนึ่งแปดเจ็ดสี่ อีกที มันจะทิ้งลงมาต่ำกว่า สามสิบ อีกรอบหนึ่ง นะครับ ถ้าต่ำกว่านั้นคนที่ติด sell อยู่อาจจะได้ออกนะ ถ้าอันนี้พูดถึงกรณีที่ว่าเรายังทนถืออยู่นะ นะครับ พูดถึงคนติดอยู่ แต่สำหรับคนที่จะเข้าเทรดเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมท้ายๆคลิปจะอธิบายว่าตรงไหนมันพอจะรับ buy ได้ตรงไหนน่าจะไป sell ได้ นะครับ แต่ถ้าถามตอนตอนนี้นะครับ ถ้าพูดถึงในสัปดาห์เนี่ย ถ้าในสัปดาห์หน้านะครับ เขาหลุด สี่สิบ อีกที มีความเป็นไปได้อีกทีว่าจะลงมาต่ำกว่า สามสิบ หรือ สยี่สิบ ได้นะครับ อันนี้ถ้าดูตามสัดส่วนนะ ถ้าตรงนี้คือรอบการเคลื่อนที่ที่รอบที่เขากลับตัวแล้ว นะครับ ถ้าตรงนี้คือปลายเทรน ในทิศทางลงนะ ในสัปดาห์หน้าอาจจะมีการปรับลงมาก็จริง แต่ว่าคาดว่าจะไม่ทำ low ต่ำกว่า หนึ่งเจ็ดแปดหก นะครับ ซึ่งถ้ามันเป็นการกลับตัวแล้ว รอบที่ขึ้นมาจะขึ้นแบบนี้ครับ หนึ่ง แล้วก็จะ correction ลงมาเป็น สอง นะครับ วันนี้จะพูดถึง correction ตรง standard correction ชุดนี้นะ แล้วก็ค่อยพอจบ สอง เนี่ย อาจจะเป็นสัปดาห์โน้นนะครับ ถ้าไม่หลุดตัว หนึ่งเจ็ดแปดหก เนี่ย มันจะกลับเป็นยก high ยก low ยก high ยก low ไป อันนี้เป็นภาพต่อ เดี๋ยวเราค่อยมาตามดูในสัปดาห์หน้านะครับ แต่เบื้องต้นปิดสัปดาห์นี้ มันเป็นแท่งขายชุดแรกลงมานี่ คิดว่าจะลงมาทางนี้นะครับถ้างั้นเดี๋ยวผมจะพาไปดูในภาพย่อยๆนะ ภาพย่อยๆนะครับ แนะนำว่าไปดูใน time frame ที่เล็กลงนิดนึงนะครับ ดูสัก หนึ่งชั่วโมงนะครับ หนึ่งชั่วโมงก็ถ้าเราเปลี่ยนดูหนึ่งชั่วโมงเนี่ยกราฟมันจะมี ก็จะไม่ได้สัดส่วนนะ วิธีการก็คือเราจะเลือกตรงนี้อัตโนมัตินะครับ คลิกนะครับเขาจะปรับให้พอดีกับหน้ากระดาษนะ ตอนนี้เราเข้ามาถึง time frame หนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ ในหนึ่งชั่วโมงนะครับ ก็จะเห็นว่าในสัปดาห์ที่แล้วเราเทรดกันอยู่เนี่ยนะครับ เราพิจารณาจะ low ตั้งแต่ไป หนึ่งแปดสองแปด นะ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเขามียก high นะครับ ยก low ยก high เนี่ย ทีนี้เมื่อกี้เราบอกว่าชุดนี้มีโอกาสที่เป็น terminal นะ terminal เนี่ยมันเป็นรหัสสาม รหัสสามเนี่ยเราจะสังเกตว่ามันขึ้นเป็นแบบนี้ ขึ้นนะครับ แล้วก็จะย่อ แล้วก็ขึ้นนะ คือในภาพใหญ่ๆเนี่ยเราเห็นว่ามันขึ้นแค่สามคลื่น ขึ้นนะครับ ก็จะมองเป็น A นะครับ หนึ่งแปดห้าศูนย์ แล้วก็ย่อน้อยๆเป็น B หนึ่งแปดสี่สาม แล้วก็ขึ้นมาเป็นเทรนด์เล็กๆตรงนี้นะครับ เมื่อวานจบชุดนี้ไป คาดว่า A B C เนี่ยจบชุดนี้ไปแถว หนึ่งแปดสี่ ชุดถัดมาเมื่อวานมันเป็นแรงขายลงมานะครับ แต่จุดเปลี่ยนของเมื่อวานคือชุดที่มันเด้งตรงนี้ ถ้าผมวัด Fibo ชุดนี้นะครับ ศูนย์ อ่า ตอนนี้ Fibo เราเวลาเราวัดย่อนะ เวลาเราวัดย่อนะ คำว่าย่อนะครับ คำว่า retrace นะ ถ้า ถ้าเราพูดคำว่า retrace ก็คือความหมายเดียวกันก็คือย่อลงมานะ เวลาเราวัดย่อเนี่ย สังเกตว่า Fibo เราเนี่ย Fibo ศูนย์อยู่ด้านบนนะ Fibo ร้อยอยู่ด้านล่างนี่นะครับ Fib Fib ร้อยนะ ย่อก็คือสัญญาณย่อทางนี้ ถ้าเราวัดแบบนี้นะอ่ะไอ้รอบแรกเนี่ยมัน มันไปติดอยู่ Fibo สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะ แล้วมันขายลงมา ตรงนี้น่าจะเป็นช็อตตอนแบบเย็นๆนะ เย็นๆเสร็จ พอประกาศเมื่อวานมันเป็น เมื่อวานเป็นศุกร์แรกของเดือนใช่ไหมครับ มันก็จะมีพวก nonfarm payroll ตอนทุ่ม ทุ่มกับสามสิบ นะครับ ทีนี้ไอ้ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นได้นะ แน่ๆเลยครับ มันเกิดความผันผวนนะครับ คือถ้าเราดูตามตรงนี้นะนะครับ ความผันผวนก็คือนักลงทุนนะครับ เขาก็จะดูว่าไอ้ตัวเลขพวกนั้นนะมันมีผลกับตลาดทางไหนนะ แต่ว่าโดยเสมอเสมอนะโดยส่วนตัวผมนะ ผมว่าไอ้ตัว non-farm เนี่ยมันจะเกิดแค่ความผันผวน สุดท้ายเนี่ยดูในแท่งนี้นะครับ อันนี้หนึ่งชั่วโมงใช่ไหมครับ ถ้าเราพอมันประกาศเสร็จนะครับ มันก็จะเกิดความผันผวน มันก็จะไล่ขึ้นไล่ลงเนี่ย สุดท้ายตรงนี้เป็นกรอบ sideway แต่ถ้าในเชิงเทคนิคเนี่ยอธิบายได้ว่า ถ้ามันเด้งไม่ผ่านตรงนี้ มันน่าจะไปไหนนะครับ หรือว่าถ้ามันย่อไม่หลุดตรงนี้มันจะขึ้นไปไหนนะครับ ถ้าถ้าตามเทคนิคเลยนะอ่าผมจะเขียนช้าๆอีกทีนะครับ ภาพตรงนี้ มันผมคาดมันจบรอบไปแล้วรอบหนึ่ง วิธีการจบรอบเนี่ยเราดูว่าอ่าเห็น low ตรงนี้ใช่ไหมครับ เราก็ตีผ่านตรงนี้มา รอบแรกเนี่ยจบไปแล้วหนึ่งรอบนะครับ ชุดนี้เป็นขาสุดท้ายของของไอตัว terminal ชุดนั้นนะครับอ่าเดี๋ยวเขียนภาพตรงนี้ให้ดูอีกที ก่อนหน้านี้มันขึ้นแบบนี้ ขึ้นนะครับ แล้วก็ย่อขึ้น แล้วก็ย่อลึกนะครับ แล้วก็ขึ้นใหม่ new high high ก่อนหน้าอยู่ที่ เจ็ดสิบ ตรงนี้ใช่ไหมครับ high ตรงนี้มันอยู่ที่ เจ็ดสิบสี่ ถ้าถ้าเราเป็นอักษรนะหนึ่ง สอง สาม สามขึ้นแล้วก็สี่ย่อลึกนะห้าก็ new high ไปนิดนึงเจ็ดสิบสี่ชุดถัดมาก็จะย่อเป็น A B C เนี่ยตอนนี้ไอ้ขาเนี่ยผมคาดว่ามันจะเป็นส่วนของ A แล้วก็เด้ง B แล้วก็ C เนี่ยมันเราต้องดูว่าไอ้ชุดนี้มันจบหรือยังถ้ายังไม่จบนะครับ มันก็จะลงมาใหม่ ทีนี้ถามว่าตอนนี้เนี่ยเราอยู่ฐานะตรงไหนนะครับ ลักษณะถ้าเราพูดจาก high ลงมานะนะครับ ถ้าเราพูดจาก high ลงมาเนี่ย จาก low จาก high ตรงนี้นะครับ low หนึ่งแปดสองแปด high อยู่ที่หนึ่งแปดเจ็ดสี่เนี่ย เวลาเราวัด Fibo ลงมาเนี่ยนะครับ ถ้าโดยสัดส่วนมันลงมาแล้วเท่าไหร่ครับ เกือบเกือบหกเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์นะ แล้วมันเริ่มเด้งนะครับ แต่ถ้าเราไปดูdetail ย่อยนะ เราก็จะเห็นว่า ตรงนี้เนี่ยมันเหมือนจะลงมาเป็นเทรนด์อันดับแรกเราเห็นชุดแรกและลงและเด้งน้อยๆเนี่ยเราจะวัดลงก่อนนะครับ เราเทียบตรงนี้นะ ใช้ตัว Fibo นะครับ extension คลิกจุดเริ่มต้นตรงนี้ แล้วก็ low หนึ่ง high สองเนี่ย ตอนนี้ถ้าดูสัดส่วนเนี่ย มันลงมาแล้วนะครับ เป็นสัดส่วนขยายนะ เวลาผมพูดคำว่าขยายก็คือเวลามันลงมาก็เกินร้อยนะครับ ถ้าเราเทียบ Fibo extension ตัวนี้ลงมาชุดแรกนะครับ เด้งลงมาแล้วก็ลงมาต่อนะ ถ้ามันเกินร้อยคือตรงนี้ Fibo ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าพอมันเกินร้อยเนี่ยเราเรียกว่าขยายทันทีนะครับ เราเรียกว่า extension นะ ตอนนี้มันลงมาแล้วเท่าไหร่ครับร้อยหกจุดแปดนะครับ แล้วก็เริ่มจะเด้ง ทีนี้detail เนี่ยมันจะเริ่มยก high ยก low นะครับ ซึ่งในถ้าเราดูภาพตรงนี้ low หนึ่งเด้งทำ high สองแล้วก็ทำ low สามตรงนี้ ใน detail เล็กๆตรงนี้นะครับ สังเกตว่าตั้งแต่ high สองมา มา low สามที่ทางนี้นะ ระหว่างทางมันจะลงมานะครับ แล้วก็เด้งน้อยๆ เมื่อคืนนะครับ เมื่อคืนตอนที่หลายคนก็ติดตรงที่มันประกาศผล Nonfarm ตัวนี้ใช่ไหมครับ แล้วมันมีเด้งให้ นะครับ แต่ถ้าเด้งแล้วมันเราไม่ออกกันเมื่อคืน มันก็จะลงมาต่อนะ เมื่อคืนลงเด้งเท่าไหร่ครับ เด้งไป แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ พอเด้ง แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็ยังไปมองเป็นเด้งนะ มันก็กลายเป็นเด้งเป็นสองเนี่ย แล้วมันจะลงสามมา เวลาลงสามมา สังเกตว่าพอลงหนึ่ง สองนะครับ พอลงสามเนี่ยสามมันจะยาวๆนะครับ มันเป็น trending ในทิศทางลงนะนะดูที เดี๋ยวเราดูรูปรูปนี้นะ ลักษณะที่มันเป็นคลื่นสามทิศทางลงคล้ายๆแบบนี้ นี่คล้ายๆนี่ครับ ตอนที่ลงมานะ ตอนนี้เนี่ย ผมคาดว่า ถ้า ปลายเทรนของรอบล่าสุดมันอยู่ตรง หนึ่งแปดเจ็ดสี่ใช่ไหมครับ ตอนเนี้ยที่มันทิ้งลงมาเนี่ยทิ้งขา A ลงมา ขานี้นะ นะครับ เมื่อเมื่อ เมื่อคืนวันวันศุกร์เนี่ยนะครับ น่าจะทิ้งมาตรงนี้แล้ว สามนี่ แล้วก็วันจันทร์อาจจะเด้งเป็นสี่นะ อาจจะมีเด้งให้ให้ออกบ้างนะ แล้วก็ค่อยทิ้งลงมาใหม่เป็นห้าเนี่ย ทิศทางน่าจะลงมาได้อีกเหมือนกัน ต้องเงื่อนไขก็คือต้องเด้งน้อยๆนะ ถ้างั้นเราไปดู ภาพล่าสุดกันนะครับ ทีนี้ถ้าเราเห็นว่าเขาลงมาแบบนี้ แล้วเขาเด้งมา น้อยๆนะครับ ชุดนี้เราวัดได้ วิธีการก็คือวัดจาก high นี่ แล้วก็ low ที่ลงมาเนี่ยนะครับ ใช้ high นี้ ถ้าตรงนี้มันลงมาพอดีนะ หนึ่งร้อยหกจุดแปด นะครับ เวลา เจ้าก็ไล่ราคาเนี่ย เทรนมันก็ลงก็จริง แต่ว่ามันจะถึงบางจุดเนี่ย มันถึงบางจุดเนี่ยเข้าใจเด้ง ทีนี้ประเด็นเนี่ยที่สมาชิกถามไว้ตอนว่า buy ตรง หนึ่งแปดสี่เก้าแปดศูนย์ได้ไหม ก็ถ้าถ้าถามตรงเนี้ยพอได้ เพราะว่า มันจะเด้งไปทางนี้ได้ แต่ว่ามันก็แค่การเด้งก่อนนะ เพราะว่ามันมีโอกาสที่พอมันเด้งกลับเนี่ย สังเกตว่ามันจะเริ่มมียก high ยก low เล็กๆใน time frame หนึ่งชั่วโมงใช่ไหมครับ เวลามันเด้งกลับเนี่ยมันอาจจะเด้งได้ไม่ไกลนะ นะครับ ก็ มันมีสองเคสนะ เคสที่หนึ่งก็คือเด้งน้อยๆ ถ้าเด้งน้อยๆมันก็จะลงได้ลึก แต่ถ้าเด้งมากๆอย่างเมื่อคืน เวลาเราเทียบสัดส่วนเนี่ยเราเทียบ low กับ high ถ้าอย่างเมื่อคืนมันลงมาก่อนแล้วมันเด้งเกือบสุด เราก็จะมองเด้งอยู่แบบแบบนี้เรียกเด้งแรง แต่ถ้าอย่างประเภท มันเด้งน้อยๆ ยก high ยก low มาเด้งน้อยๆเนี่ย ทีนี้เวลาเราวัดเทียบเด้งนะครับ เราจะเห็นว่า high ก่อนหน้าเขาอยู่ตรงนี้ high สองนี่หนึ่งแปดหกห้า นะครับ low อยู่ที่ประมาณหนึ่งแปดสี่หกสี่เจ็ดเนี่ยนะครับ ถ้าเขาเด้งขึ้นมาสัดส่วนแรกๆเราจะมอง นะครับ ถ้ายืนเหนือ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ได้ หนึ่งแปดสี่เก้า นะครับ เวลาเรามองนะ ก็จะเห็นว่า ส่วนถัดมาก็อยู่ประมาณสักหนึ่งแปดห้าสี่ ตัวเลข ห้าสี่ ตัวนี้แนวเด้งเนี่ยนะฮะ แนวเด้งของหนึ่งแปดห้าสี่ หนึ่งแปดห้าหกเนี่ยเป็นตัวเลขคร่าวๆนะครับเพราะลักษณะเวลามันเด้งกลับมาเนี่ยมันจะขึ้นขึ้นย่อขึ้นเนี่ยอาจจะเด้งแค่สามคลื่นแบบนี้ แล้วแล้วค่อยลงมาใหม่ทีนี้ถ้าใครติด buy นะครับในโซน ห้าสิบสี่ ห้าสิบหก ห้าสิบแปดเนี่ยถ้าโชคดีหน่อย อาจจะถึงห้าสิบแปด ห้าสิบเก้าเนี่ย มันอาจจะมาซ้อนตรงนี้นะ โดยส่วนใหญ่เวลาเขาให้เด้งเนี่ย ถ้าเขาจะลงต่อนะเขาจะไม่เด้งไปซ้อนหัวนี้นะครับซึ่งถ้าตำแหน่งหัวนี้มันไม่น่าจะเกินห้าสิบหก ถ้าใครติด buy อยู่แถวห้าสิบหกนะ อ่าเขาเปิดเขาไล่ไปให้เนี่ยตั้ง ที พี ไว้ก่อน นะครับถ้าเขาขึ้นไปถึงอาจจะแลบแลบไปแล้วก็ลงมาใหม่ ถ้าพอพอถึงเนี่ยนะครับแล้วก็ลงมาใหม่เนี่ยมันสัญญาณจะลงมา แล้วก็จะเด้งไม่ผ่านนะก็จะลงมาใหม่เนี่ยเป็นอีกชุดหนึ่งซึ่งเดี๋ยวพอมันหลุดรอบหน้ามันหลุดสี่สิบหกมาเนี่ยเรามาเจอทางนี้นะสี่สิบ สี่สิบสาม นะครับเดี๋ยววันจันทร์เราดูทีว่าไอตอนที่เขาเด้งไปเนี่ยเด้งมากไหม ถ้าเด้งไม่ผ่านตัวหัวนี่นะ sell ทีนะครับแล้วก็ stop loss ตรงนี้เลยครับ หนึ่งแปดหกห้านะทีนี้สมาชิกพอฟังตรงนี้จบแล้วนะครับลองไปทำการบ้านดูว่า ถ้ามันลงมาถึง หนึ่งแปดสี่ศูนย์ หนึ่งแปดสามห้า ในสัปดาห์หน้าเนี่ยนะครับพอร์ตเราจะไหวไหมนะครับเราอาจต้องวางแผน sell hedge ลงมาบ้างนะ สำหรับคนที่เพิ่ง buy ไป ถ้ามันไม่ผ่านตัว high นี้จริงๆนะครับมันก็ต้องต้อง take profit ก่อน นะครับอันนี้ ภาพรวมของ XAU นะครับรายสัปดาห์นะ อ่าคลิปอาจจะยาวนิดนึงครับถ้าฟังไม่ทันฟังสองรอบนะเดี๋ยวผมจะพยายาม อัปเดตนะครับเป็นกรณีศึกษาไว้เรื่อยๆแล้วกันนะ เดี๋ยวฟังซ้ำๆน่าจะเข้าใจนะครับแล้วก็ ถ้าเราติดตรงไหนนะครับเดี๋ยววันจันทร์ พิมพ์ไว้เลยครับวันจันทร์เดี๋ยวเราไปค่อยปรับพอร์ตนะปรับพอร์ตเนี่ยเวลา คือถ้าพอร์ตเราตึงๆมากๆเนี่ยนะครับ ก็พยายามปรับพอร์ตก่อน นะครับเดี๋ยวเราไปเข้าในตำแหน่งได้เปรียบเนี่ยเราจะถือทนได้กว่าแต่ถ้าเราไป พยายามออกไม้ออกไม้นะครับ ก็มันเสี่ยงว่าพอร์ตเราจะแก้ยาก นะครับก็เดี๋ยววันนี้ วันนี้วันหยุดนะครับก็ลองไปทำการบ้านดูนะครับวันจันทร์เดี๋ยวรู้ราคาเปิดอีกทีนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ XAU รายสัปดาห์สวัสดีครับ